สวัสดีครับ ชาวเพจชมรมคนรักมือถือทุกท่านนะครับ วันนี้ชมรมคนรักมือถือจะมารีวิว iPhone หก นะครับผม ตัวหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปพรีเมียมนะครับ เป็นตัวที่ดีที่สุดของทางร้านเลยนะครับ เป็นตัวที่เกรดดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับ ของงาน mirror นะครับผม นี่นะครับ หน้าจอโลโก้ Apple ต่างๆนะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับผม จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ นี่นะครับ มีสีขาวนะครับ สีขาว สีทองนะครับ แล้วก็จะมีสีดำนะครับ นี่นะครับ มีด้วยกัน สาม สีนะครับผม นี่นะครับ สีขาว สีดำ นี่นะครับ สีขาวก็จะออกเป็นสีเทาๆอย่างนี้นะครับ ขาวๆเทาๆนะครับ นี่นะครับ สีขาว สีทอง สีดำนะครับผม มีอยู่สามสีนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะมารีวิวนะครับ ก็ขอชี้แจงชาวเพจก่อนนะครับ ชมรมคนรักมือถือนะครับ มีเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า เก้า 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 หก เก้า นะครับ มี ไลน์ ไอ ดี เดียวนะครับ ไลน์ ไอ ดี เจ เค Phone Thai นะครับผม นะครับ นี่นะครับ ไลน์ ไอ ดี เดียวนะครับ เจ เค Phone Thai นะครับผม ตอนนี้ยังมีเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า เก้า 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 หก เก้า เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ แฟนเพจจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เราสังเกตได้เลยนะครับ แฟนเพจสมาชิกนะครับ หลักแสนนะครับ แสนกว่าคนนะครับ สมาชิกนะครับ เปิดขายมาแล้วห้าปีนะครับ นี่นะครับ ได้ของชัวร์แน่นอนนะครับ สั่งผ่านชมรมคนรักมือถือนะครับผม มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับ นี่นะครับ ลื่นไหลนะครับ นี่นะครับ เหมือนเครื่องศูนย์ทุกรายละเอียดนะครับ ทุกมุมมองนะครับ ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็สามารถดูได้ตามโพสต์เลยนะครับผม ตามโพสต์ในเพจหรือในเว็บไซต์เลยนะครับ เข้าดูในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะฮะ น็อตต่างๆนะครับ นี่นะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับ ก็นี่นะครับ ตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็ เหมือนของเหมือนของศูนย์ของแท้ทุกรายละเอียดเลยนะครับ สามารถใส่เคสต่างๆของแท้ได้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ครบยกกล่องนะครับ มี Small Talk นะครับ มีหัวชาร์จนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จให้นะครับผม ครับผม ก็สำหรับคนที่สั่งสินค้าทางร้านเรานะครับ สั่งไปหลายๆเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็มาสั่งอีกนะครับ ก็จะมี power bank แถมให้นะครับ หรือคนที่สั่งครั้งแรกนะครับ แต่โอนเงินเต็มจำนวนนะครับ ก็มี power bank แถมให้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็จะไม่ได้แถม power bank นะครับ มีทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่ครับให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับโฟกัสให้ดูเลยนะฮะ ก็จะเหมือนทุกรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ สกรีนตัวหนังสือต่างๆนะครับ คือเป๊ะๆเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกรายละเอียดนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นฟิล์มนะครับ ผมพอดีผมลอกไม่หมดนี่นะครับ ก็น็อตรูชาร์จตำแหน่งต่างๆนะครับ นี่นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนเครื่องศูนย์หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอามือเลื่อนขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับ ลดลดแสง เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ ก็จะมีไฟฉายนะครับ เหมือนกันนะครับ เนี่ยไฟฉายสว่างมากนะครับ เป็นไฟฉาย เป็นสองสี แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ สว่างมากนะครับ นี่นะครับ ก็จะตัวนี้กล้องนะครับ จะให้ดูความละเอียดกล้องนะครับอึ๊บนี่นะครับ ปุ่มทางลัดต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนเครื่องศูนย์หมดเลยนะครับ นี่นะครับ จะให้ดูกล้องนะครับ ความละเอียดของตัวกล้องนะครับปึ๊บนี่ครับ ชัดกว่าตัวที่ผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ชัด ชัดมากนะครับ ก็คือชัดเทียบเท่าศูนย์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ confirm นี่นะครับ ทุกเห็นทุกรายละเอียดนะครับ ชัดเป๊ะเลยนะฮะ นี่นะครับ ให้ดูกันจะๆนะครับผม กล้องหน้าก็กล้องหน้าก็ชัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ กล้องหน้านะครับ ก็ชัดเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็โหมดกล้องต่างๆนะครับ ก็มีหมดนะครับ นี่นะครับ เป็นโหมด slow motion อ่า นี่นะครับ slow motion นะครับ มีหมดนะครับนี่ครับสำหรับตัวพรีเมียมนะครับ วิดีโอ photo นะฮะ พาโนรามานะครับ ก็จะเป็นโหมด นี่นะฮะ เดี๋ยวพาโนรามาก็ถ่ายได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะ ได้รูปภาพแบบพาโนรามามานะฮะ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวยาวนะครับ คือ นี่นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ จะมีเหมือนเครื่องศูนย์หมดเลยนะครับ ก็คือจะทำ ดูไม่ออกเลยนะครับ แยกแยะไม่ออกนะครับ ตัวนี้ก็ รองรับหลายภาษานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็ นี่นะครับ ฟอนต์ต่างๆนะครับ ก็ นี่นะฮะ ฟอนต์ต่างๆก็จะ เหมือนของศูนย์หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ กดแตะค้างลากได้นะฮะ ลากอย่างเงี้ยนะฮะ ลากมาวางตำแหน่ง ลากออกมาวางได้นะครับ ก็คือแตะค้าง ลากออกมาวางปั๊บ อย่างนี้ได้นะฮะ ก็คือ ใช้ได้ดูไม่ออกนะครับ ก็ ฟังเพลง นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่จี ด้วยนะฮะ เป็น สี่จี นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่จี นะครับ เดี๋ยวผมจะมา แล้วก็ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ได้ สามจี สี่จี ได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีแผ่นพิมพ์ไทย อังกฤษได้หมดนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ก็คือจะเข้า Safari นะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะ Safari ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์ YouTube นะครับ นี่นะครับ ลื่นไหลรวดเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ซี พี ยู สี่จุดห้า Core นะครับ เป็นตัว Top Premium นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะ นี่นะครับ อยากให้ฟังเสียง นี่นะฮะ ก็เป็นหน้าจอ เอช ดี นะฮะ Super เอช ดี นะฮะ ตัวนี้
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเข้าไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยาก
นี่ฮะเสียงก็คือ ใช้ได้ แจ๋วเลยนะฮะเสียง นะครับ ตัวนี้ก็ เล่นเกมได้ นะครับ พวกเกม ทรี ดี เกมรองรับเป็นพวกไฟล์ พี เค ด้วยนะฮะ ฟึบนี่ก็คือฟังก์ชันต่างๆก็จะ เหมือนเปะดูไม่ออกนะครับผม ก็ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ก็ iPhone หก นะฮะ ก็ จะมีอยู่ สาม เกรดนะครับ ก็จะเป็นตัวท็อปพรีเมียมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวท็อปสี่คอนะครับ แล้วก็จะเป็นท็อปรอง นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวรองท็อป นะครับ ก็คือราคาก็จะต่างกัน ก็จะมีรีวิวให้ดูทุกตัวนะครับ ในเว็บไซต์ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า เก้า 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 หก เก้า นะครับ เบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า เก้า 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 หก เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี เดียวนะครับ ไลน์ ไอ ดี เจ เค Phone Thai เท่านั้นนะครับผม นอกนั้นไม่ใช่นะครับผม ครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้